ต้องบอกว่าจากการปะทะชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยไทยของเราก็มีการทลายรังแก๊งสแกมเมอร์ไปเยอะแล้วนะในฝากฝั่งของกัมพูชาคุณผู้ชม แต่ต้องบอกว่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยก็ยังไม่ลดละความพยายามนะคะ ล่าสุดมีการตรวจพบความผิดปกติค่ะว่ามีการเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะในลักษณะของเหมือนเขาบอกว่าเป็นขอมดำดินอะวางสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามไปยังชเวโก๊กโก่นั่นเองนะคะ
เราดึงมันหลุดจากนั่น ไม่ใช่ ไอ้จุดต่อที่ไปทางนู้นเราดึงปุ๊บ
ใช่ใช่
ตรงนั้นที่มีแคมป์อ่ะ
นั่นที่มีแคมป์เนี่ย
อันนั้นคือจุดต่อมัน ปกติมันบนข้างบนเนาะ
คนปราบก็ปราบกันไปนะคะ แต่คนที่มันจะเป็นทำความผิดอ่ะก็ไม่ละความพยายาม กลุ่มทุนเทาก็พยายามหาสารพัดวิธีอ่ะในการที่จะหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ
ครับ
ดำเนินกิจการสแกมเมอร์ต่อไปคุณผู้ชม อย่างล่าสุดเนี่ยที่ลงพื้นที่ไปเป็นตำรวจไซเบอร์ ร่วมกับทางกสทช.นะคะลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก 2 จุดด้วยกัน พบเบาะแสว่ามีการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามไปยังประเทศเมียนมา จุดที่ตรวจพบนะคะอยู่ที่เมืองชเวโก๊กโก่ค่ะ กว่าจะตามหาจุดส่งสัญญาณใช้เวลากันเป็นชั่วโมงเลย เหตุที่ตรวจพบยากเพราะอะไร เพราะมีการขุดดิน เพื่อนำเครื่องส่งสัญญาณที่ติดตั้งสายไฟเบอร์ออปติกยาว 30 เมตรฝังไว้ ถึงแม้ว่าจะยังจับมือใครดมไม่ได้นะ แต่เจ้าหน้าที่เขาบอก ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะเพิ่มระดับความเข้มข้นในการตรวจสอบแล้วก็ปราบปรามให้มากขึ้นนะคะแหมคือคนปราบก็ปราบกันแบบเต็มที่นะ แต่ว่าคนจะลักลอบเนี่ยก็พยายามสรรหาสารพัดวิธี คือฝั่งกัมพูชาเนี่ยเราก็ถล่มคาสิโนไปหลายจุดแล้วเนาะ
ครับ
จนนานาชาติชื่นชมนะว่าเราเนี่ยก็เหมือนเป็นปฏิบัติการในการปราบปรามสแกมเมอร์เหมือนกัน ฝั่งของประเทศเมียนมารัฐบาลเขาเองก็พยายามปราบปราม แต่ก็ยังไม่หมดไม่สิ้นก็ยังมีลักลอบกันอยู่นะคะส่วนที่กระทรวงการคลังค่ะนายกอนุทินเนี่ยเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งยกระดับการเชื่อมโยงข้อมูลการเงิน เพื่อที่จะแก้ปัญหาทุนเทาและการฟอกเงินเดินหน้าคุมเข้มธุรกรรมทองคำและสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อให้การตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราได้ประชุมในวันนี้จะถูกนำไป ปฏิบัติและดำเนินการด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ สามารถที่จะปกป้องผลประโยชน์ของ พี่น้องประชาชนสกัดกั้น ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินในทุกรูปแบบ
ที่ฮือฮากว่านั้นนะคะเมื่อนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเนี่ยมีการเปิดเผยถึงเส้นทางการเงินของ 10 นักการเมืองนะที่มีทั้งอดีตสสและผู้สมัครที่เชื่อมโยงทุนเทาชัดเจน แล้วก็มีมากกว่า 1 พรรคการเมืองด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะทยอยเปิดมาอีกไม่ช้าให้อดใจรอกัน ยืนยันนะคะว่าที่เปิดเผยข้อมูลเนี่ยไม่ได้เป็นการดิสเครดิตในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งนะคะ
เราอยู่ในตำแหน่งบริหารตอนนี้เรามีหน้าที่รับผิดชอบที่ต้องเดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำผมว่านั่นคือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มากกว่า แต่ว่ามันแค่ประจวบเหมาะบังเอิญว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องเลือกตั้ง จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ยุบสภาตอนนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ก็อยู่ในกระบวนการการปฏิบัติหน้าที่ปกติของเรา แต่พอทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันเลยอาจจะดูแบบนั้น แต่ยังไงเราก็ต้องทำครับ ไม่ทำนั่นคือละเว้นถูกไหมครับ
เรื่องนี้นะคะเลขากกต.ก็ชี้แจงว่าถึงแม้ว่าจะมีผู้สมัครสสถูกจับกุมและถูกคุมขังแต่หากได้รับการปล่อยตัวก่อนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าขาดคุณสมบัตินะ
ค่ะ
แต่ว่าหากวันนั้นเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำยังถูกคุมขังอยู่สสรายนั้นก็จะถือว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติทันทีคุณผู้ชมสังเกตไหมว่านโยบายการหาเสียงของแต่ละพรรคเนี่ยหลายๆพรรคออกมาเป็นทิศทางเดียวกันนะคือการปราบทุนเทานะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็แปลว่าเป็นเรื่องที่มันมีอยู่จริงๆในสังคมไทยแล้วก็จะถูกเปิดโปงออกมาเรื่อยๆนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ